สวัสดีค่ะ ยังคงมีข่าวของดัชเชสเมแกนออกมาเรื่อยๆ ผู้เชี่ยวชาญราชวงศ์ได้ออกมาเผยว่าชีวิตคนดังใน LA หรือลอสแองเจลิสของเจ้าชายแฮร์รี่และดัชเชสเมแกนอาจส่งผลกระทบต่อลูกชายอาร์ชีแฮร์ริสันในอนาคต ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอาร์ชีแฮร์ริสันนั้นอาจเติบโตขึ้นท่ามกลางปาปารัสซี่ในสหรัฐอเมริกา แม้ว่าเจ้าชายแฮร์รี่และดัชเชสเมแกนกำลังทำทุกวิถีทางให้เด็กน้อยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นส่วนตัวที่สุด แต่ก็ไม่วายถูกจับภาพทุกขณะหากพวกเขาปรากฏตัวในที่สาธารณะ มาลาเน่โคเอนิก ผู้เชี่ยวชาญราชวงศ์ได้ออกมาเผยว่าเมแกนมาร์เคิลและอาชีพระโอรสของเจ้าชายแฮร์รี่อาจถูกตามถ่ายภาพอย่างไม่หยุดหย่อนจากปาปารัสซี่ โดยในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ เอ็กซ์เพรส ดอท ซี โอ ดอท ยู เค เธอได้อธิบายถึงกฎหมายความเป็นส่วนตัวของสหรัฐอเมริกาและกฎหมายของสหราชอาณาจักรนั้นแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เธอกล่าวต่อไปว่าในขณะที่เจ้าหญิงไดอาน่าอาจถูกคุกคามจากปาปารัสซี่เพราะความนิยมในตัวพระองค์ แต่สำหรับอาชีนั้นอาจถูกคุกคามหรือติดตามเนื่องจากกฎหมายที่ไม่เคร่งครัดเกี่ยวกับการถ่ายภาพและความเป็นส่วนตัวในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมาเลเน่โคเอนิกกล่าวว่าสหรัฐอเมริกาไม่มีกฎหมายความเป็นส่วนตัวที่พวกเขามีในยุโรปและสหราชอาณาจักร ตัวอย่างเช่น ถ้าเมแกนและแฮร์รี่เดินไปตามท้องถนน ฉันสามารถใช้กล้องที่พกติดตัวมาถ่ายภาพ โดยที่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ ซึ่งเหมือนกับกรณีที่หลายปีก่อนปาปารัสซี่คนหนึ่ง ตามถ่ายภาพสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง แจ็คเกอลีน เคนเนดี โอนาซิส และลูกๆ ซึ่งแจ็คเกอลีนก็ได้ขึ้นศาลเพื่อเรียกร้องถึงสิ่งที่เกิดขึ้น โดยศาลมีคำสั่งว่าช่างภาพต้องอยู่ห่างจากเธอออกไป ห้าสิบ ฟุต แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม แจ็คเกอลีนก็ไม่สามารถป้องกันไม่ให้เหล่าปาปารัสซี่ถ่ายภาพเธอและลูกๆได้ เนื่องจากคุณอยู่ในพื้นที่สาธารณะ สถานที่เดียวที่บ่งบอกความเป็นส่วนตัวของคุณในสหรัฐอเมริกา คือบ้าน สถานพยาบาล ห้องแต่งตัว และห้องพักในโรงแรมของคุณ ทั้งนี้ทั้งนั้น มาเลเน่โคเอนิก กล่าวว่าแม้ในแคลิฟอร์เนียจะมีกฎหมายเรื่องการถ่ายภาพเด็ก แต่ถ้าบังเอิญฉันเดินผ่านแล้วเห็นเมแกน แฮร์รี่ และอาร์ชีเดินไปตามถนน และฉันก็แค่หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายภาพพวกเขา ซึ่งนั่นก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย เว้นแต่ว่าคุณสะกดรอยตามพวกเขาไป นั่นแหละผิดเต็มๆแน่นอน ทั้งนี้ มาเลเน่โคเอนิกย้ำว่า อาร์ชีจะเติบโตขึ้นโดยมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันมาก เมื่อเปรียบเทียบกับราชวงศ์คนอื่นๆ เด็กน้อยจะเป็นจุดสนใจ เพราะแฮร์รี่และเมแกน นอกจากนี้เขาอาจจะได้เติบโตท่ามกลางแวดล้อมคนดังในสหรัฐอเมริกา เนื่องจากชื่อเสียงของพ่อแม่ก็เป็นได้ ขอขอบคุณภาพและที่มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์เพรส ดอท ซี โอ ดอท ยู เค ค่ะ